สวัสดีค่ะนักเรียน ในชั่วโมงนี้เราก็จะมาใช้คำสั่งภาษา HTML เพื่อสร้าง เว็บเพจตามที่เราออกแบบไว้นะคะ ในที่นี้คุณครูได้พานักเรียนใช้ รูปแบบคือเป็นการตีตารางณตรงนี้นะคะ เราก็จะมาจัด ใช้คำสั่งเพื่อ เพื่อใช้ตารางเอาไว้ใส่หัวเว็บเพจ ใส่บรรทัดวิ่ง ใส่ เมนู ใส่เนื้อหา แล้วก็ผู้จัดทำตามนี้นะคะอ่ะเรามาเริ่ม ลงมือทำกันเลย อันดับแรกเลย นักเรียนก็เปิด Notepad ขึ้นมาเลยค่ะ Accessory แล้วก็เลือก Notepad อ่า เราสร้างงานใหม่เลยนะคะ เพราะว่าอันนี้จะเป็นงานที่ต้องส่งคุณครูท้ายเทอมแล้ว เหมือนเดิมค่ะ เขียนคำสั่ง คำสั่ง คำสั่งพื้นฐาน เอ้ยคำสั่งหลักสี่คำสั่งค่ะ อ่า เพื่อจะได้ตัวใหญ่ขึ้น คุณครู เพิ่มฟอนต์เป็น สิบหก นะคะ เปิดวงเล็บ HTML ปิดวงเล็บ เหมือนเดิมเลยนะคะ เหมือนสัปดาห์ที่แล้วที่คุณครูพาทำ ใครจะไม่ได้ก็กลับไปดู คำสั่งใหม่ได้ อันที่สองคือคำสั่ง head แล้วก็ปิด head ใน head มีคำสั่ง title T I T L E เราจะทำชื่อเรื่องอ่ะของคุณครูคุณครูออกแบบไว้คือชื่อ หนาวนี้เที่ยวไหนดี หนาว นี้ เที่ยว ไหนดี นักเรียนก็ใส่เป็นชื่อเว็บเพจของตัวเองนะคะ แล้วก็ปิด title sharp T I T L E และอีกคำสั่งหนึ่งคือคำสั่ง body B O D Y ปิดวงเล็บ อีกบรรทัดหนึ่งคือ sharp body B O D Y ปิดวงเล็บ อ่า อันนี้คือคำสั่งหลักพื้นฐานพื้นฐานสี่คำสั่ง แล้วทีนี้เราจะทำตาราง เราจะทำตารางตาม ตามตัวนี้ มีหนึ่ง หนึ่งตารางมีกี่แถว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า มีห้าแถวนะคะ คำสั่งตารางคุณครูก็ได้ ให้นักเรียนไปแล้วในสรุปคำสั่งนักเรียนก็ไปเปิดดูได้นะ ถ้าถ้าไม่ทันในตรงนี้ อ่า เริ่มคำสั่งตารางก็คือเปิดวงเล็บ T A B L E table เคาะหนึ่งเคาะ ให้เส้นตารางมัน มีขนาดสักหนึ่งแล้วกันให้มันมีเส้นตาราง จะได้เห็นเห็นชัดๆว่านี่คือขอบของเส้นตาราง border เท่ากับหนึ่ง ปิดวงเล็บ บรรทัดต่อมา เปิดวงเล็บ tr นี่คือการสร้างแถว แถวที่หนึ่ง คำสั่งต่อมาคือเปิดวงเล็บ td ปิดวงเล็บ และในนี้คือเราจะเอาไว้ใส่อะไร แถวที่หนึ่งเอาไว้ใส่หัวเว็บเพจใช่ไหมคะ แล้วก็เขียนไว้ก่อน เดี๋ยวค่อยเอามา เอามาแทรกลง เอาไว้ใส่หัวเว็บเพจ แล้วก็ต้องปิด ที ดี ให้มันด้วย อ่า ปิดไว้อีกคนละบรรทัดละกันนะคะ เอ่อ คุณครูขออนุญาตเอาไว้คนละบรรทัดเลยดีกว่า คือจะเอาไว้บรรทัดเดียวกันก็ได้ไม่เป็นไร แต่คือเพื่อให้นักเรียนเห็นชัดเจนว่าคือบรรทัดนี้เอาไว้ใส่เนื้อหา เอาไว้ใส่ข้อมูลได้ แล้วอันที่เป็นคำสั่งคือห้ามลบ ถ้าลบปุ๊บ ตารางนักเรียนจะ จะไม่เป็นตาราง อ่า ที ดี ปิดวงเล็บ อันนี้คือรูปแบบคำสั่งของ เอ่อ sharp ที อาร์ ตัวนี้นะคะ ตั้งแต่ ที อาร์ ที ดี sharp ที ดี แล้วก็ sharp ที อาร์ นี่คือหนึ่งแถว เรากำลังทำแถวที่หนึ่ง แถวที่หนึ่ง อ่ะ ครูใส่เลขเข้าไปเพิ่มอีกนิดนึงก็ได้ หนึ่ง แถวที่หนึ่ง ตามนี้นะ ตารางแถวที่หนึ่งเราคือเอาไว้ใส่หัวเว็บเพจ คือส่วนนี้ อ่ะ กลับไปทำต่อแถวที่สอง เหมือนเดิม คือตั้งแต่ ที อาร์ จนถึง sharp ที อาร์ คือคำสั่งสร้างแถวใช่ไหม เราก็ copy เลยลูก copy ตรงนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า บรรทัดนี้ เคาะลงมา อ่ะ เคาะอีกหนึ่งบรรทัดก็ได้ให้มันเห็นความ ความ ให้มันเห็นระยะห่างว่าแต่ละแถวอยู่ตรงไหน อันนี้ก็เปลี่ยนเป็นเลขสอง เอาไว้ใส่ตัวหนังสือวิ่ง ตัวหนังสือวิ่ง โอเค ต่อไปแถวที่สาม แล้วก็เหมือนเดิม Enter ลง เคาะอีกหนึ่งเคาะ แล้วก็วาง แถวที่สาม เอาไว้ใส่ สามนี้เอาไว้ใส่ เอาไว้ใส่เมนู เมนู ต่อไปเหมือนเดิม เคาะลงอีก แล้วก็วางแถวที่สี่ เอาไว้ใส่อะไรเอ่ย แถวที่สี่เอาไว้ใส่เนื้อหา เนื้อหา เนื้อหา แล้วก็พิมพ์ไว้ก่อนเฉยๆนะคะ และแถวสุดท้าย แถวที่ห้า ตารางเรามีห้าแถว เอาไว้ใส่ชื่อผู้จัดทำ ห้า เอาไว้ใส่ชื่อผู้จัดทำ อ่า อันนี้คือเขียนไว้ก่อนเฉยๆนะคะ เราได้ห้าแถวแล้วใช่ไหม แล้วทีนี้มันเป็นเราเปิด เราเปิด table เราก็ต้องปิด table ด้วย นั่นก็คือสุดท้ายคือเปิดวงเล็บ เปิดวงเล็บ sharp T A B L E ปิดวงเล็บ อ่า ได้แล้วนะคะ ณ ตรงนี้คือคุณครูเคาะหนึ่งเคาะนี่คือเพื่อให้เห็นความ เอ่อ ให้เห็นระยะห่างของแต่ละแถวนะ เราจะได้ห้าแถวหรือไม่ อันนี้ อันนี้ เพราะว่าเวลาที่ถ้าเอาติดกันปุ๊บนักเรียนอาจจะเผลอลบลบ ลบ เพราะว่ามันติดกันเหมือนทั้ง sharp tr sharp td เดี๋ยวนักเรียนไม่เข้าใจว่าอันไหนเป็นอันไหน ก็เลยครูเลย enter เฉยๆ อ่ะ อีกหนึ่งอันอ่ะ ลองเซฟซิทีนี้ เราทำงานใหม่สังเกตไหมคะ มันเป็น untitled อยู่ งั้นเราก็ต้องเซฟ ซึ่งเราก็ได้จัดการโฟลเดอร์ไปแล้วใช่ไหม เซฟครั้งแรก เซฟงานใหม่คือ save as เราได้จัดโฟลเดอร์ไว้แล้ว คือ นักเรียนเก็บไว้ได้ไหน นักเรียนก็ไปตามหานะ ครูทำไว้ที่ไดรฟ์ D แล้วก็ในโฟลเดอร์ที่ชื่อว่าเด็กชายกอไก่ HTML ขีดสองศูนย์หนึ่งขีดห้าที่คุณครูแจ้งการจัดโฟลเดอร์ในสัปดาห์ ในชั่วโมงก่อน ในวิดีโอก่อน ให้นักเรียนเซฟงานไว้ในโฟลเดอร์นี้ ซึ่งเป็นงานชิ้นใหญ่ ชิ้นที่ต้องส่งครูในท้ายเทอมนะคะ อ่า ดับเบิลคลิกเข้าไป พอดับเบิลคลิกเข้าไปแล้วเราจะเจอไอ้โฟลเดอร์ที่เราตั้งไว้ใช่ไหมคะ มันจะบอกว่าตอนนี้คุณเซฟอยู่ที่ไดรฟ์ D แล้วก็ในโฟลเดอร์ชื่อนี้ ให้นักเรียนตั้งชื่อหน้าแรกว่า index dex index แล้วก็อย่าลืมต่อท้ายด้วย dot html แบบนี้นะคะ index dot html หน้าแรกของเว็บเพจส่วนมากแล้วจะจะนิยมตั้งชื่อว่า index นะคะ อ่า แล้วก็กด save อ่า พอเซฟแล้วไปดูผลลัพธ์ซิทีนี้ ไดรฟ์ G เด็กชายกอไก่ ไปตามหาโฟลเดอร์เดิมที่เราเอ่อตั้งไว้เมื่อสักครู่สังเกตไหมคะ ก็จะได้แบบนี้ขึ้นมา นักเรียนก็คลิกขวา Open with แล้วก็เลือก Internet Explorer ตรงนี้คือมันจะโชว์เป็นไอคอน Chrome หรือ Internet Explorer นี่คือไม่ต้องไม่ต้องแปลกใจนะ แล้วแต่เครื่องใครเอ่อเครื่องของใครของเราจะจะโชว์เป็นไอคอนอะไร อ่า สังเกตไหมคะ เราก็จะได้ตารางมี หนึ่ง แถว สอง แถว สาม แถว สี่ แถว ห้า แถว เหมือนที่เราออกแบบไปแล้ว อ่ะ โอเค ในชั่วโมงถัดไปเราก็จะมาทำส่วนหัวมาแทรกแทนตัวนี้นะคะ มาแทรกแทนตัวนี้ เอาส่วนตัวหนังสือวิ่งมาใส่แทนตัวนี้ เอาเมนูมาใส่ตัวนี้ เอาเนื้อหามาใส่ตรงนี้ เอาชื่อผู้จัดทำมาใส่ตรงนี้ อ่ะ โอเค ต่ออีกนิดนึง เรารู้แล้วว่าเราออกแบบไว้อย่างนี้ใช่ไหม งั้นใส่บรรทัดตัวหนังสือ เอ่อ ชื่อผู้จัดทำก่อนละกัน บรรทัดสุดท้ายจัดทำโดยใครอ่ะ เวลานักเรียนจะแก้ไขนักเรียนก็แค่ ชื่อผู้จัดทำอยู่ตรงนี้ใช่ไหม นักเรียนก็ลบอันนี้ออกที่คุณครูตั้งไว้เฉยๆ ก็พิมพ์ลงไปเลย จัดทำโดย เด็กชายหรือเด็กหญิงใส่เต็มๆนะ กอไก่ ขอไข่ นักเรียนก็ใส่ชื่อนามสกุลตัวเอง ชั้น มัธยมศึกษา ปีที่สองทับสองทับสองทับเท่าไหร่ อ่ะ ครูทดสอบเป็นสองทับสองทับหนึ่งเลขที่ห้าเนาะ ครูก็สองทับหนึ่งเลข เลขที่ ห้า โรงเรียน ชัยภูมิ ภักดี ชุมพล อ่า ลองใส่ดูก็เซฟค่ะ ครั้งแรกเรา save as ไปแล้ว เราแก้ไขเพิ่มเติมเราเซฟเฉยๆ แล้วก็ไปดูผลลัพธ์ refresh หน้าจอ เห็นไหม เราก็ได้ข้อมูลบรรทัดนี้มาแล้ว อ่า สัปดาห์ถัดไป เอ้ย ขอโทษค่ะ วิดีโอถัดไปเดี๋ยวเรามาทำหัวเว็บเพจ ใส่ตัวหนังสือวิ่ง ใส่เมนู แล้วก็ใส่เนื้อหานะคะ อ่า วิดีโอนี้เอาไว้แค่นี้ก่อน สวัสดีค่ะ